วันนี้ครับผม รอพอณชานะครับ ประชุมรอพอณชานะครับ ก็ สิ่งที่ประชุมก็เป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ ถ้าปฏิบัติได้แล้วก็ส่งผลดีต่องานเรา ส่งผลดีต่อ งานเรา ส่งผลดีหลายๆด้านนะ คือ กรรมการไว้ใจเราอะไรอย่างเงี้ย ก็รอพอณชาเราก็มีศิวา มีไทย มีวัฒนา มีก่อเกียรติ มีเอกชัย มี สมบูรณ์ ก็ประชุมรอพอนะครับ ก็ ถ้าคิดว่าปฏิบัติได้ก็เป็นเรื่องที่ดี ก็สิ่งที่ประชุมนะครับ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของรอพอเรา ผมหวังว่าถ้าแก้ จุดเหล่านี้ได้ปัญหารอพอคงน้อยลง อยากให้เราทุกคนร่วมมือกันเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของพวกเรากันเอง รักและห่วงใยทุกคนถึงได้ ออกมาบอกออกมาพูดออกมากล่าว บางทีก็ พวกเราก็ทำกันไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปทีละนิดทีละนิด เดือนละนิดเดือนละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ทำได้ ก็ ขอให้ ตั้งใจ เปลี่ยนวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ก็เรื่องแรกที่จะประชุมนะครับผม เรื่องแรกที่จะประชุมก็มาเข้าเวรกันให้ตรงเวลา เรา มาเข้าเวรสาย เพื่อนก็มาเข้าเวรสายให้เรา กูกะเราก็มาเข้าเวรสายให้เรา ก็มาเข้าเวรให้กัน ตรงเวลาห้ามสาย 2 ช่วงเช้ากับช่วงเย็นงดเล่นโทรศัพท์เช้า1ชั่วโมง ช่วงเย็น1ชั่วโมง ช่วงนี้รถมันเข้าออกเยอะ ช่วงเช้ารถก็จะออกไปทำงาน ช่วงเย็นรถก็จะกลับมาจากที่ทำงาน รถมันก็เยอะ เราก็ มาสนใจ รถก่อน แล้วก็งดเล่น ชั่วโมงเย็นชั่วโมง 3 สลับกันออกบกรถจะได้ไม่เหนื่อยใจเขาใจเรา อยู่ด้วยกันต้องช่วยกัน เราช่วยกันนะครับ จากหนักก็จะได้กลายเป็นเบาใช่ไหม เราก็ช่วยเหลือกัน มันก็จะ รักสามัคคีกันอ่ะ คนเราเมื่อได้ช่วยเหลือกันแล้ว 4 เข้าตรวจให้ครบ4รอบ คุณทำได้สู้ๆ 4รอบมันก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็น่าตรวจให้ครบ4รอบ 5 ถ่ายรูปส่งงานอะไรที่ถ่ายได้ มันคือผลงานของเราอะว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง เขาจะได้ไม่จับผิดเรา ถ้าเขาไว้วางใจเราแล้วอะ เราจะได้อยู่กันสบาย เราจะ คนไม่จับผิดแล้ว เราก็อยู่ง่ายใช่ไหม แต่ถ้าจับผิดเราก็อยู่แบบกดดัน จะเลือกอย่างไหน อยู่แบบ กดดันกับอยู่แบบไม่กดดัน ก็นั่นแหละ 6ช่วงเช้าช่วงเย็นแต่งกายให้เป็นระเบียบเช้า1ชั่วโมงเย็นชั่วโมง ก็ น่า แต่งกายเรียบร้อยเพราะว่าช่วงเช้า รถก็จะออกไปทำงานเขาก็จะเห็นเราเยอะใช่ไหมช่วงเย็นรถก็จะกลับมาจากที่ทำงานเขาก็เห็นเราเยอะเราแต่งกายไม่เรียบร้อย เขาก็เห็นเราเยอะเราแต่งกายเรียบร้อยเขาก็เห็นเราเยอะเราจะเลือกอันไหนอะเราอยากให้ลูกบ้านมองเราในมุมไหนเฮ้ยรปภแม่งแต่งกายไม่เป็นระเบียบกับรปภแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอะไรเงี้ย 7เข้มงวดรถบุคคลภายนอกก็รถที่เป็นบุคคลภายนอกก็แลกบัตรให้หมด เรามีหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาไว้วางใจเราเขาจ้างเรามาเราก็ ทำให้ดีที่สุดสู้ๆเราทำได้ 8เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดบอกกัน ถ้าเราช่วยกันสะกิดบอกกันใช่ไหมบางทีเราทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเราจะได้รู้ทันไงเราจะได้หลบหลีกทันแต่ถ้าเราไม่บอกกันไม่อะไรกันบางทีเราทำอะไรที่ไม่คู่ควรไปอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเกมทั้งกลุ่มไม่ใช่ว่าเกมแค่คนใดคนหนึ่งเขาพูดแนวรวมก็นั่นแหละให้เจอกรรมการก็ช่วยกันบอกช่วยกันสะกิดช่วยกันเตือนกัน ก็ถ้าเราช่วยกันสามัคคีกันไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้รักและห่วงใยทุกคนอยากให้อยู่กันไปแบบนี้นานๆอะไรที่ผิดก็ปรับปรุงแก้ไข ก็มาทวนกันนะครับ 1เข้าเวรให้ตรงเวลา 2ห้ามเล่นโทรศัพท์เช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมง 3สลับกันออกโบกรถจะได้ไม่เหนื่อย 4เข้าตรวจ กะละ4รอบอย่าขาด 5ถ่ายรูปส่งงานที่ได้ทำในวันนี้ 6ช่วงเช้าช่วงเย็นแต่งกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 7เข้มงวด รถบุคคลภายนอกแลกบัตรหมด 8เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดเตือนเพื่อนด้วย จะได้ไม่เกม ก็คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณครับ